ห้าโรคต้องรู้นะคะ เมื่อกินกระเทียมค่ะ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ค่ะก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าพบกับบิ๋มนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยค่ะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะ แล้วคลิปนี้นะคะ บิ๋มก็จะมาพูดในเรื่องของพืชผักสวนครัวของไทยนั่นเองนะคะ บิ๋มเชื่อว่าหลายคนก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะแต่ละบ้านต้องมีติดบ้านแน่นอนค่ะ นั่นก็คือกระเทียมนั่นเองค่ะ ห้าโรคต้องรู้นะคะ เมื่อกินกระเทียมค่ะ แต่ห้าโรคที่บิ๋มจะพูดนี้นะคะ กินกระเทียมแล้วดียังไงค่ะ หลายคนนะคะอาจจดจำกระเทียมได้จากกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ และหลายคนก็คงจะเชื่อกันนะคะว่ากระเทียมนะคะ มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นยาช่วยในการรักษาโรคด้วยนั่นเองนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้กระเทียมมีประโยชน์ยังไงนะคะ ทั้งนี้นะคะข้อพิสูจน์หรือหลักฐานทางการแพทย์มีมากน้อยเพียงใดที่จะช่วยในการยืนยันสรรพคุณ ประโยชน์ และความปลอดภัยของการรับประทานกระเทียมที่มีบทบาท หรือมีส่วนช่วยในการรักษาโรคเหล่านี้นั่นเองนะคะ มาดูโรคที่หนึ่งกันเลยค่ะ โรคความดันโลหิตสูงค่ะ อัลลิซินซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่พบในกระเทียมสด หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนประกอบของกระเทียมนะคะ อาจมีส่วนช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเรียบที่เรียงตัวในหลอดเลือด และส่งผลให้หลอดเลือดขยายตัว และทำให้ระดับความดันโลหิตต่ำลงนะคะ และกระเทียมนะคะก็ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะจึงลดความเสี่ยงการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยนั่นเองค่ะ มาดูโรคที่สองกันนะคะ นั่นก็คือโรคมะเร็งค่ะ กระเทียมนะคะยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งต่างๆด้วยนั่นเองค่ะ สถาบันมะเร็งแห่งชาติสหรัฐอเมริกานะคะ เอ็น ซี ไอ ได้กล่าวว่ากระเทียมเป็นพืชผักชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติต้านมะเร็งค่ะ แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆนะคะ เช่นรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกระเทียม หรือปริมาณความเข้มข้นที่หลากหลายนะคะ ค่ะกระเทียมนะคะก็มีส่วนในการต้านมะเร็งได้ด้วยนั่นเองค่ะ แต่จากการวิจัยนะคะ ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกระเทียม หรือปริมาณความเข้มข้นที่หลากหลายนะคะ เก็บไว้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมก็อาจทำให้ประสิทธิภาพของกระเทียมเสื่อมสลายไปได้เช่นกันค่ะ มาดูโรคที่สามกันเลยค่ะ นั่นก็คือแก้หวัดนั่นเองค่ะ อันนี้นี่คือมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ ในเรื่องของหวัดหวัดนะคะ กับกระเทียมนะคะ หลายคนเชื่อว่ากระเทียมมีฤทธิ์ต้านเชื้อจุลินทรีย์และเชื้อไวรัสค่ะ และนำมาใช้เพื่อป้องกันบรรเทาอาการหวัดอย่างยาวนานมานะคะ โรคที่สี่คืออะไรนั้นนะคะ นั่นก็คือโรคไขมันนั่นเองค่ะ ช่วยลดน้ำหนักและลดมวลไขมันได้นั่นเองค่ะ โอ้เห็นกลิ่นแรงๆแบบนี้สรรพคุณมากมีเลยนะคะ ในภาวะผู้ป่วยไขมันพอกตับนะคะ ที่ไม่ได้เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์แต่มักมีสาเหตุมาจากโรคอ้วนค่ะ โรคเบาหวานประเภทที่สองนะคะ ความดันโลหิตสูงและโรคไขมันในเส้นเลือดค่ะ ซึ่งการรักษาด้วยการรับประทานยาการผ่าตัดหรือลดน้ำหนักอาจไม่เพียงพอนะคะ หากไม่ดูแลการรับประทานอาหารควบคู่ไปด้วย การรับประทานกระเทียมจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ เพราะกระเทียมเป็นพืชสมุนไพรที่อุดมไปด้วยกำมะถันหรือซัลเฟอร์และสารอาหารชนิดอื่นๆนะคะ มีคุณสมบัติป้องกันภาวะอ้วน การรับประทานกระเทียมอาจช่วยลดปริมาณไขมันในตับและป้องกันหรือชะลอการเกิดภาวะไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนั่นเองนะคะ มาดูโรคสุดท้ายนะคะ โรคที่ห้าค่ะ นั่นก็คือคอเลสเตอรอลนั่นเองค่ะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ด้วยนั่นเองนะคะ และยังช่วยเพิ่มไขมันดีนะคะ เอช ดี แอล นะคะ ที่เป็นไขมันดีต่อร่างกายของเราด้วยนั่นเองค่ะ ก็ได้รู้ถึงห้าโรคกันไปแล้วนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับห้าโรคนี้นะคะ ก็ลองไปรับประทานกระเทียมดูนะคะ จะทานกระเทียมสดๆ หรือว่าจะทานกระเทียมในรูปแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าเราควรศึกษาแล้วก็ควรดูนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะคงคุณภาพของกระเทียมได้ดีหรือเปล่านั่นเองนะคะ การที่เราจะกินกระเทียมนะคะช่วยในเรื่องของการรักษาโรคหรือว่าต้านโรคนะคะ เราต้องกินให้ถึงนั่นเองนะคะ และต้องกินในปริมาณที่เพียงพอนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นได้เห็นกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ